โอเค <coughs> กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามด้วยครับอยู่ผม Kaito Rose เราก็มาต่อกับบทที่สองกันเลยนะฮะ จากคลิปที่แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยไปเลย <laughs> โอเคเราก็จะมาเดิน quest กันต่อนะครับผม บทที่สอง เมื่อวานก็เกมได้อัปเดตบทที่สิบเอ็ดมาเพิ่มนะครับคน <coughs> ในเรื่องต่อ <coughs> ไปรูๆนะครับผม อ้าวนึกว่าใคร อ๋อ ที่แท้ ก็คู่แข่งการค้า โทล่าล่าโทล่าล่านี่เอง เป็นไรละนั่น เป็นลูๆใครจะไปขอความช่วยเหลือจากคนอย่างเธอกัน เอ้ย เออ โดนเต่า เต่าอะไรวะ เต่าคิตตันนะ ไม่ <coughs> เราก็เข้าไปช่วยนะครับผม โดนคู่แข่งช่วยรู้สึกยังไงบ้างล่ะ <laughs> ตบหูหน้า คนที่ช่วยคือท่านผู้นี้นะ ใช่เธอซะที่ไหน ขอบคุณนะที่ช่วยชีวิตข้าไว้ ไม่ใช่เธอสักหน่อย ท่านผู้นี้ต่างหาก รู้หรอกหน้าเธอต้องตอบแทนเขานะ คนคนนี้ อยากรู้เรื่อง จอมเวทที่สร้างอัญมณีศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่ฉันนะที่ถาม ฉันแค่บังเอิญ บังเอิญบังเอิญยืนอยู่ข้างๆเฉยๆ คิกๆ เอ้ย แบบนี้เล่นสกปรกนี่ว่า เออ ก็ได้ อยากถามอะไรเกี่ยวกับจอมเวทล่ะ นายอาเธอร์ อืม เคยได้ยินมาบ้างนะ แต่ไม่รู้หรอกว่าเขาอยู่ที่ไหน จริงเหรอ ไม่ใช่แค่แกล้งทำไปรู้หรอกนะ เออ ก็จริงนะสิ แล้วชื่อนั่นน่ะ ข้า ข้าก็แค่เคยได้ยินมาจากพ่อค้า เลซิเทิลที่ขายอัญมณีศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นเอง อ๋อ ถ้างั้นน้องไปถาม เองเลยเป็นไง เขามีชื่อว่า เทกาก้า ออกจะเป็นคนแปลกๆไอ้แปลกประหลาด อยู่สักหน่อย เห็นว่าหลายวัน ก่อนเขาไปตามหาอะไรบางอย่าง ที่ยอดเขาโลกัน ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ ยังอยู่แถวนั้นนะมั้ง <coughs> ลองไปดูกันไหม ไหนๆก็ได้ข้อมูลมาแล้ว ถ้าโกหกแล้วก็จะกลับเอาคืนให้แน่ให้น่าดูไปก่อนนะ หุบปากไปเลย ข้าไม่ได้บอกเจ้าสักหน่อย ต่อให้กลับมามือเปล่า ก็โวยวายไม่ได้นะ ตามหาเทกาก้าบริเวณยอดเขานะครับผม โอเคเราก็ไปยอดเขากันเลย ตามลูกศรไปนะ ลูกศรก็บอกว่าให้ไปที่ไหน มาแล้วมาแล้วยอดเขา คลิปฮาโลวีน part สองเดี๋ยวก็เจอกันนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังทำอยู่นะทุกคน ฮาโลวีนผมอาจจะไม่ได้อ่านในเรื่องให้ฟังนะ ก็อ่านกันเอง <coughs> บทที่สองไอ้ฮาโลวีนนี่ผมก็ ผ่าน เดินในเรื่องมาแล้วล่ะ เออ มันก็ให้ไปตามหาของอะไรอย่างเงี้ยแหละ ผมก็จะทำคลิปหาของไปเรื่อยๆให้ดูนะ โอเค เรามาถึงแล้วนะครับตอนนี้ ไงเทกาก้า ใช่เทกาก้าเปล่า <coughs> สวัสดีข้าชื่อ ชาเล ชาชาเลยาไม่ใช่เทกาก้าล่ะ ยินดีที่รู้จัก ข้าเป็นสเตสินะ เธอเป็นสเตสินะ ข้าเองก็เป็นสเตเหมือนกัน ตอนนี้กำลังขาดสภาพ ขาดสภาพ คล่องทาง อ๋อ ขาดสภาพคล่องการการเงิน พอจะมีเงินช่วยเหลือบ้างไหม ช่วงนี้ขาดเงินเงินเหรอ เดี๋ยวสิสเตย์น่ะ ถ้าพบสเตย์ที่กำลังลำบากก็ควร ช่วยกันนะ มาเป็นกฎรู้หรือเปล่า ไม่รู้กันเหรอ เธอนี่ไม่รู้อะไรสักอย่างเลยสิจริงๆนะ เอาเถอะ ถอยไปหน่อยสิ เราจะให้ช่วยยังไง เงินของใช้ ไม่ว่าอะไร ก็ไม่ค่อยมีทั้งนั้นแหละ ถ้างั้นสัมภาระนั่น แล้วก็ทุกอย่างที่มีเท่านั้นก็พอ โม โมเคโล ออกมา ได้แล้ว ไอ้นี่มันจะปล้นเลยนี่หว่า มันจะปล้นเลย <coughs> นี่มันตัวอะไรกันนี่ ว่านี่มันการปล้นชัดๆ ทำอะไรเขาสักอย่างสิ ไหนๆเดี๋ยวจัดการให้ แห่ที่เธอมีอยู่ก็ดูไม่เลวนะ ขอรับบริจาค ไปด้วยเลยแล้วกัน ขอบใจล่วงหน้า จัดการเลยโฮเมโล โมเคโล เออ อ่าน อ่านสลับกันเฉย ก็มาสิครับ อยากเจอ เลือดหกหมื่นเงี้ยเหรอ ไม่ขนามือข้าหรอก ผมทำไมตายเปิดฉากไปหน่อยดิ ตูม <laughs> ไอเอาดิ สับรัวๆ หลบก่อนฮะ ก็มาสิครับ ก็มาสิครับ ป้องกัน นี่บล็อกเป็นไงล่ะบล็อกได้สุดยอด มาเปล่าไอ้ยมามาว่ะมาว่ะ ไอ้สับเออสับ ปาดปาดหนองปาดหนองปาดหนองเอ้ยเอ้ยทันอยู่เว้ย แค่นี้ไม่ขนาดมือข้าหรอกนะ <laughs> ทีใครปนปนใครกันแน่วะ ข้ารู้ว่ามันยากที่จะยกโทษให้ จะทำอะไรก็เชิญเถอะ อืมเบสเอาด้วย ก็ใช่ว่าฉันอยากยกโทษให้สักที่ไหนล่ะ แต่พ่อคุณนักผจญภัยคนนี้บอกว่า ถึงขนาดเรียก monster ออกมา เพื่อช่วยขโมยคนอื่นแบบนี้ ก็น่าจะมีเหตุผลอะไรบางอย่าง ให้เราถามดูก่อนจะยกโทษให้ ได้หรือเปล่า ก็ต้องขึ้นอยู่กับเหตุผลแล้วนะว่ามาสิ พวกข้าออกตามหาแผ่นดินที่สร้างประเทศขึ้นมาใหม่ ให้เหมือนกับประเทศที่มีแต่เผ่า ดิว ของเรา เหมือนในอดีต แต่ระหว่างทางข้าพลัดหลงกับคนอื่นแถมสัมภาระก็ยังหายไปหมด ทำให้อดอยากมาหลายวัน เลยจำใจต้องออกมาปล้นนี่แหละ หืม ถึงกับต้องใช้ monster โจมตีก็เหรอ ท่านผู้สร้างประเทศของพวกเจ้าในอดีตโคโลนโคโลหรือเปล่านะ จะชื่ออะไรก็ช่าง คิดว่าท่านผู้นั้นจะเห็นชอบด้วยนั่นหรือไง ก็ ก็อะไร จะทำไงเอ๊ะตามกฎเหรออืม ก็ถ้าสเตย์ขโมยของ กันเอง โดยปกติแล้ว จะต้องถูกยึดเครื่องหมายสเตย์ งั้นก็ตามนั้นยกโทษให้ ยกโทษให้สาวน้อยแล้วกันนะเอ้ย จะปะเอ้ยจะว่าไปฉันเองก็ตอนนี้ก็เดินทาง กับคาราวานก็เลยหลงทาง ไม่เกือบอดตายเหมือนกัน ไหนๆก็ไปสเตย์เหมือนกันเฉพาะครั้งนี้จะยกโทษให้ก็ได้นะ เอาที่อาหาร น่าจะพอสำหรับเดินทางไปในเมืองได้ รับไปสิ แต่ถ้ายังก่อเรื่องอีกครั้ง ครั้งหน้าไม่ปล่อยแน่ ขอบคุณงั้น ถ้าเป็นการตอบแทน ท่านข้าจะบอก ให้ว่า อย่าไปแถวยอดเขาด้านในเชียวนะ ที่นั่นมี เบรโวกปีศาจที่ดุร้ายมากอยู่ มันค่อนข้างจะไม่สิมันร้ายกาจมากๆเลย มีนักผจญภัยมากมายที่อยากได้อัญมณีเพลิง ที่เอาไปขายได้ราคา จากตัวมัน แต่ก็ไม่มีใครรอดกลับมา เท่าที่เคยได้ยินมาดูเหมือน ว่ามันจะแพ้ อะไร เกสร ของ ดอกเรา ดอกล่าล่าดาว ที่ไม่มีอยู่ในบริเวณนี้ มีอะไรอยากรู้อีกไหม พ่อค้าเล่ เผ่าครูที่ขายยันมีศักดิ์สิทธิ์ ไม่เคยเจอนะ ถ้าเจอจะปล้น เอ้ย ต้องขอความช่วยเหลืออยู่แล้ว <laughs> จะปล้นเลยเหรอ นี่นี่ ที่โทราล่าบอกว่า มันเป็นคือมันเป็นแค่เรื่องโกหกหรือเปล่า คนที่ว่าขายอัญมณีศักดิ์สิทธิ์เขาเป็น เซริเทิลใช่ไหม งั้นลองไปหมู่บ้านโดเซ่ดูสิ แถวนั้นมีพวกเลซิเทิลอยู่เยอะเลยล่ะ ได้ยินแล้วใช่ไหม เราลองไปหมู่บ้านโดเซ่กันดีกว่า เธอก็ไปตามหาพรรคพวกเถอะ ดูแล้วนะงั้นไปละ ขอโทษ ที่ทำเรื่องไม่ดี แล้วก็ขอบใจที่ช่วย โอเค เราก็จะไปหมู่บ้านโดเซ่กันนะครับคนเอ้ย หมู่บ้านโดเซ่ เอ้ยนั่นมันกล่องสมบัตินี่นะ ไหนดูสิกล่องสมบัติ โอ้สมบัติ เอื้อ <laughs> กระเด็นออกมาเลย หีบสมบัติเปิดไม่ออก พอเข้าไปดูใกล้ๆก็พบว่ามีรูกุญแจอยู่ ดูเหมือนว่าถ้าไม่มีกุญแจจะเปิดมันไม่ได้ อุ้ยเจ็บนี่มันอะไรกัน เละ นี่มันล็อกกุญแจอยู่ ก็ไม่เห็นจะแปลกตรงไหน อย่าบอกนะว่าเธอไม่เคยเจอกล่องแบบนี้ และผ่านไปโดยไม่สนใจมัน โอ้ยอยากจะบ้าตาย งั้นจับไว้ให้ดีล่ะ นี่มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาตั้งแต่ในอดีต ว่ามีหีบสมบัติของเผ่าครูอยู่ทั่วทุกหนแห่งบนโลกนี้ ว่ากันว่าของในหีบนั้นคือสมบัติที่ราชาในตำนานของเผ่าครูได้รวบรวมเอาไว้ แต่มันกระจัดกระจายไปทั่วโลก เพราะเกิดกรียุค เอาละ ในสถานการณ์แบบนี้ก็บอก ก็ต้องนี่เลย ของวิเศษโดเรมอนไม่ใช่ <laughs> เมเดโอคีกุญแจสุดวิเศษของเผ่าครู นี่เธอช่วยทำท่าตื่นเต้นตกใจให้มากกว่านี้หน่อยได้ไหม มันเป็นของหายากสุดๆเลยนะจะบอกให้ เอานี่รับไปกุญแจนี่เป็น มีแต่เผ่าครูเท่านั้นที่สร้างขึ้นมามาขึ้นมาได้ <coughs> ถ้าเสียบมันเข้าไปในรูกุญแจแล้วกุญแจจะเปลี่ยนไปรูปร่าง ให้เข้ากับขนาดของรูกุญแจ ไม่ว่าจะล็อก ไว้แน่นหนาขนาดไหนก็เปิดมันได้สบายมาก จะเอาไว้ด้วยล่ะ มันเป็นความรู้พื้นฐานที่สเตย์ควรจะต้องรู้เอาไว้ อ้อเกือบลืมบอกข้อมูล กับข้อเสียของมันไป ถึงแม้ ถึงแม้ว่ากุญแจนี่จะเปิดกุญแจได้ทุกรูปแบบ แต่มันก็ บอบบางมากเลย เมื่อใช้ไปครั้งหนึ่งแล้ว แรงสูญเสียรูปร่างทำให้ใช้ไม่ได้อีก เฮ้ย หมามันกัดอะไรกันแถวนี้วะ เอาละขออภัยทุกคน เมื่อกี้หมามันมากัดกันแถวนี้นะทุกคน เออ เสียงดังมาก โอเคมาอ่านต่อนะครับผม โว้ยนะ ถามว่า แล้วต้องทำยังไงนั่นเหรอ ไม่จะยาก ก็สร้างมันขึ้นมาใหม่สิ ถ้ามีเวลาว่าง ฉันก็จะสร้างมันขึ้นมา เป็นยังไง <coughs> ไปดูหยิบพวงกุญแจขึ้นมาแล้วก็แบ่งกุญแจออกมาให้เล็กน้อย แล้วเมเทโอคี ถ้าเจอหีบสมบัติแล้วก็อย่าลืมใช้กุญแจนี้เปิดดูนะ <coughs> ถ้าใช้หมดแล้วจะทำยังไงงั้นเหรอ ก็บอกฉันสิ แต่การสร้างกุญแจ สักดอกมันต้องใช้เวลา เพราะงั้น อย่าใช้ให้มันสิ้นเปลืองนักเข้าใจไหม ไม่รู้แหละ เจอที่ไหนก็เปิดที่นั่นน่ะ <coughs> โอเค level up นะครับ เราก็เปิดหีบสมบัติดูสิจะเป็นยังไง ได้เศษไม้เอาไปทำอุปกรณ์ โอเค เราก็จะไปหมู่บ้านโดเซ่กันเลยนะครับทุกคนตอนนี้ ใช่หรือเปล่ามันให้ไปหมู่บ้านโดเซ่ใช่ปะขอดู quest หน่อยสิ quest ไปหมู่บ้านโดเซ่ โอเค หมู่บ้านโดเซ่กันนะทุกคน งั้นก็ลงยอดเขาไปก่อน หมู่บ้านโดเซ่ข้ากำลังจะไปแล้ว รอสักแป๊บ <coughs> เจ็บคอ พูดจะเจ็บคอนะ <laughs> เอ้ย ไหนดูซิเฮ้ยนั่น เจอกล่องอีกแล้วทุกคน กล่องสมบัติ ไหนดูซิได้อะไร เอ่อ ที่ดีๆ ที่ผมเห็นก็มีไอ้พวกเศษตัวเศษออฟนะครับ นั่นน่าจะดีที่สุดละ ไว้สุ่มกาชาไว้ ทำอะไรหลายๆอย่าง โอเคหมู่บ้านโรเซ่รอข้าก่อนข้ากำลังจะไป โอเคเรามาถึงบ้านบ้านโรเซ่กันแล้ว มีที่กระโดดด้วยนะทุกคน เอ๊ะ ไปทางนั้นอ่ะ ข้ามสะพาน เงยไปรู้ๆมาถึงก่อนแล้วเหรอ นี่มันทางแยกซ้ายขวา เอ บี ไม่ใช่ละนั่นมันสูตร ไปดูๆนะครับผม อ้าวดูนั่นสิ มาดูดีมากเลยล่ะ น่าจะเป็นสถานที่ผลิตอัญมณีศักดิ์สิทธิ์ไม่ผิดแน่ ฉันจะลองเข้าไปถามดูก่อนนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ไปรู้กลับมาพร้อมกับ กำอะไรบางอย่าง ที่คล้ายกับอัญมณีศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ นี่มันอะไรกัน ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆ อะไร <laughs> ไปรู้โยนสิ่งที่คล้ายอัญมณีเข้าไปในปาก แล้วก็กินเข้าไป เงียบเงียบอืมหวาน ทำไมเนี่ยเหรอ จะอะไรซะอีกล่ะ ก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละ นี่ไม่ใช่อัญมณีศักดิ์สิทธิ์ซะที่ไหน เอาแค่ลูกอมนะสิ เห็นว่าเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่ พวกที่ เห็นอยู่แถวนี้ เป็นอุปกรณ์สำหรับทำลูกอมทั้งนั้น อ้าว ไปไหนละ ลูกอมค่ะ เอ้ย ก็ไม่อยากเป็นลูกอม ไปดีกว่า แฮม แต่แค่ผลิตลูกอม จะสร้างไว้ทำไมใหญ่โตเนี่ย เอ๊ะ เรื่องของแร่เธอนั่นเหรอ ต้องถามดูแล้ว ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่รู้ รู้ยังไงทุกคน ก็รู้แค่ ก็รู้แค่ไม่ยอมบอก เอ้ย แค่ไม่ยอมเปิดปากเท่านั้นแหละ ถึงจะอยู่ที่นี่ไปก็ไม่ได้มีอะไรคืบหน้า เดินทางกันต่อเลยดีกว่า ตามหาเมืองสคาโลนะครับผม โอเคทุกคนก็ สิบแปด นาทีกว่าแล้วนะ เดี๋ยวเดินไปถึงเมืองสคาโลแล้วก็ตัดจบเลยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ อี พี หน้านะทุกคน มันช่างยืดยาวเหลือเกินตอนนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะเดินไว้แค่นี้ก่อนนะ แล้วค่อยมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอเค บ๊ายบายครับผม